Bleibt ja so lange im Amt, bis
สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรียนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะคะ 7 โมงนะคะเพื่อนๆ บีก็จะต้องเดินทางนะคะ ไปที่โรงพยาบาลค่ะ วันนี้เราจะเดินทางเข้าวีนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวบีกำลังรอแฟนอยู่นะคะ แฟนกำลังปิดบ้านนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็จะพากันเดินทางนะคะ เข้าวีนจ้า ตอนนี้นะคะก็พากันเดินทางนะเพื่อนๆมาถึงที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ แฟนของบีก็มาส่งนะคะ วันนี้บีต้องมานอนโรงพยาบาลนะ เพื่อที่จะมาเช็คร่างกายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ แฟนบีก็จะมารับค่ะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาทางลัดนะคะ เป็นโรงจอดรถจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปโผล่ข้างๆโรงพยาบาล เวลาหนาวนะคะ หรือว่าเวลาฝนนะเพื่อนๆ เราก็มาทางนี้นะคะ มันก็จะมาโผล่ข้างโรงพยาบาล ตอนนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ โรงพยาบาลโยเซฟคังเคนเฮา โรงพยาบาลนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านโรคมะเร็งนะเพื่อนๆ เราก็อยากจะบอกว่ารักษาดีมากๆนะคะ บีก็มารักษาตัวที่นี่นะคะ บีก็เจอคุณหมอที่น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นกันเองกับเราค่ะ พูดคุยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ตอนนี้ทางโรงพยาบาลก็กำลังซ่อมแซมนะคะ น่าจะเป็นขุดลอกพวกสายไฟ ก็เลยไม่ค่อยสวย นู่นค่ะ ตึกนู้น ที่บีจะได้มานอนจ้ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ บีก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะ ก็เข้ามาที่ห้องรับรองนะคะ มาถึงเราก็ไปลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมานั่งรอที่ห้องนี้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณหมอนะคะเขาหาห้องให้เรานะคะ เพื่อที่จะนอนคืนนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าทั้งคนไข้แล้วก็คนที่มาเยี่ยมนะคะ สามารถที่จะมาได้นะ คือเขาจะมีชา มีกาแฟนะคะให้ทาน มีหนังสือพิมพ์ให้นั่งอ่านแบบนี้นะคะ นั่งรอ เอ้า Gibt's keine Kaffee?
Ich mag keinen.
Ach so, okay.
Ich habe noch nichts gegessen und schon.
Okay.
Kaffee, gell?
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ บีก็ได้ห้องแล้วนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสองเตียงค่ะ บีก็จะได้ห้องริมนี้นะ เตียงนี้นะคะ พอเรามาถึงนะเพื่อนๆ เราก็จะต้องนะคะมาทำรายการเกี่ยวกับว่า อาหาร
Weißt du noch, wann wir dort waren im Labor? Datum?
Dienstag.
Labor.
Ja, 7.
Ja. 7.
Ja, genau. สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่โรงพยาบาลโยเซฟครังเคนเฮานะคะ ก็เป็นวันที่ 14 นะคะ วันอังคารที่ 14 จ้ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะบีก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอ therapy นะคะ มาฉีดที่ต้นขา หลังจากนั้นเดี๋ยวบีก็จะได้กลับนะคะ เมื่อวานนี้ที่บีมานะคะ ก็มาถึงเราก็ต้องไปลงทะเบียนนะคะ พอเราได้ห้องแล้ว เราก็เตรียมตัวนะคะไปอัลตราซาวด์ตรวจคลื่นหัวใจนะคะ แล้วก็เช้านี้นะคะ คุณหมอก็ได้มาบอกผลแล้วนะคะว่าไม่พบสิ่งผิดปกตินะคะ อะไรในร่างกายนะ เพราะฉะนั้นก็ จะเข้าสเต็ปเดิมก็คือนะคะ เดี๋ยวอีก 3 อาทิตย์เราก็จะมาที่คลินิกนะคะ เพื่อที่จะมารับยาแล้วก็กลับบ้านได้ค่ะ ครั้งหน้านะคะ เวลาที่บีจะมาหาคุณหมอนะ คุณหมอบอกว่าให้บีอะค่ะ เอาผลตรวจนะคะของบีที่บีไปตรวจที่โรงพยาบาลทูนนะคะ มาด้วยนะ แค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆ ก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้ <laughs> ก็มาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เพื่อนที่อยู่ข้างเตียงนะ เขาไม่อยู่เขาออกไปเดินเล่นนะคะ <laughs> เราก็เลยมีโอกาสได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาอยู่เราก็จะเกรงใจเขานะคะ เขาก็กลัวเราจะไปถ่ายโดนเขาอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ
Mal gern, ja. Oder ich fahre mit.
Ja.
Oder wie auch immer, ja, schauen wir ganz einfach.
Das wäre super, auch für die Eltern, nicht? Dann, weil das ist ein bisschen an sie, ja,
Natürlich, ja, weil dann haben sie ein bisschen Auszeit auch, ja, die sie halt für sich haben und so, natürlich, ja.
ja, ja. So ein Geschenk
Und ja,
an beide, <laughs> nicht?
genau, weil Ines Eltern wollen nicht unbedingt, ja, also fliegen oder irgendwo hinfahren.
Ja.
Ich gesagt, mir ist das wurscht, wir fliegen überall hin.
โอ้ย <laughs> ไม่ได้เจอกันหนึ่งคืน สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดี กลับบ้าน Wir kaufen Pulver für die Kleidung.
Für was?
Pulver.
Für?
Was? Kleidung.
Was habe ich schon.
Ach so, okay.
Ja, ich wasche ja schon.
อือฮะ ฮัลโหล นะ Alles okay. <laughs> นี้นะคะบีก็มาถึงบ้านแล้วแฟนบีไปรับบีมาแล้วค่ะ <laughs> โทนี่นะวิ่ง <laughs> โอเค มาวันนี้ดูซิคุณผู้ชายทำอะไร Komm. Tür zu.
Was?
Tür zu oder nicht?
Ja, ja.
โอเค
Sicher Tür zu.
Komm, vor.
บีไม่อยู่ค่ะ บีไปนอนโรงพยาบาลเนาะเพื่อนๆ แฟนบีก็เลยซักผ้านะคะ ดู <laughs> แกก็ขูดนะคะ ไอ้พวกของเก่าที่มันไม่ดีนะคะ พวกสีแล้วก็ปูนที่มันถูกน้ำเนี่ยค่ะ แกก็ขูดออกแล้วนะ แต่ว่าจะต้องรอให้มันแห้งค่ะ ถึงจะทาสีเข้าไปจ้ะเพื่อนๆ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องไฮซุงนะเพื่อนๆ ที่มันจะมีความร้อนนะคะ แฟนบีบอกว่าตากผ้าตรงนี้นะคะ มันจะดีนะคะ เพราะว่ามันจะแห้งเร็วนะคะ มันคล้ายๆกับเหมือนเขาอบไว้ค่ะ วันนี้คุณผู้ชายก็จัดการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานบ้าน น่ารักมากๆเลย <laughs> เพราะว่าช่วงนี้นะคะ บีไปโรงพยาบาลค่ะ บีไปขูดมดลูก บีต้องพักนะคะ 2 อาทิตย์นะ แบบ คือแบบ ไม่ให้แบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ให้ยกของหนักอะเพื่อนๆ แฟนบีก็จะเป็นคนทำนู่นทำนี่ทำเองนะคะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวตอนนี้นะบีจะทำพะโล้นะคะ ก็กลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ ก็หิวข้าวนะ <laughs> มาค่ะ มาทำพะโล้กัน มาค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวกัน กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็หิวข้าวค่ะ เพราะว่าไปที่โรงพยาบาลเนาะ เราก็ไม่ชอบกินอาหารฝรั่งนะเพื่อนๆ มันกินได้นะคะ แต่มันไม่อยู่ท้อง บีกลับมาบีก็เลยมาทำพะโล้นะคะ ทาน พะโล้ของบีนะคะ ก็จะใส่เต้าหู้ ใส่ไข่นะคะ แล้วก็มีหมูสามชั้นค่ะ บีก็เอาให้แฟนบีกินแล้วนะคะ แฟนบีก็กินไข่พะโล้ แต่เวลาที่ทำไข่พะโล้อ่ะบีจะไม่ทำหวานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหวานเนาะ แฟนบีก็ไม่ค่อยชอบกินนะคะ เอาละค่ะ บีก็จะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลแล้วก็อาการป่วยของบีนะคะ วันนี้ที่เมื่อวานที่บีไปนะคะ ไปนอนค้างคืนที่โรงพยาบาลนี่ก็คือไปเช็คนะคะ ในรอบปกติ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะบีก็จะต้องไปให้ยาทุก 3 อาทิตย์นะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะนัดบีทุกๆ 3 เดือนนะคะ เพื่อที่จะไปตรวจเช็คร่างกายนะคะ ไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายเราไหมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตลอด ก็ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ครบรอบนะคะ ในการที่เราจะต้องไปนอนโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็การไปนอนโรงพยาบาล 1 คืนนะคะ เขาทำอะไรให้เราบ้าง เขาก็จะอัลตราซาวด์นะคะ TC สแกน แล้วก็ตรวจเช็คหัวใจนะคะ แล้วก็เช็คหมดเลยค่ะ ตับไตไส้พุงปอดอะไรอย่างนี้ เรามีจุดขึ้นไหม มีเนื้องอก มีอะไรตรงไหนอะไรยังไงไหมนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ คือพอเราไปนอนเช้าที่เราไปนอนเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ พอบีไปปุ๊บ เขาก็จะเอาบีไปอัลตราซาวด์ไปตรวจเช็คอะไรเสร็จ แล้วก็พอวันนี้เขาก็จะมาบอกผลว่าร่างกายเราเป็นยังไง ปกตินะ ไม่เจออะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เช็คนะคะ เสร็จเรียบร้อย คุณหมอบอกเราแล้วนะคะ ว่าอาการเราเป็นยังไงเสร็จ ทีนี้เราก็จะมาให้ยาของเรานะคะ ตามปกติ แล้วเราก็กลับบ้านได้ค่ะเพื่อนๆ การรักษาพยาบาลนะคะ บีไม่ได้เสียเงิน บีใช้บัตรกับแฟนนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า Versicherung นะคะ หรือพูดสั้นๆว่า e-card นะเพื่อนๆ มันจะเป็นบัตรสีเขียวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามานอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ 1 คืนมันก็จะมีส่วนต่างที่เราจะต้องจ่ายนะคะ อยู่ที่ประมาณ 50 ยูโรนะคะ เพราะว่าเราไปนอนที่นู่นนะคะ แล้วก็แบบเหมือนเราไปอยู่ห้องพิเศษอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมีส่วนต่างนะ ที่เราจะต้องจ่ายก็แค่นั้นเอง เหมือนกับค่าห้องค่านอนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนอย่างอื่นเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะ ก็ปกติเลยนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคมะเร็งนะคะ โดยเฉพาะค่ะ ที่นี่เขาก็จะแบ่งนะคะ คือเขาก็จะมีแต่ละโรงพยาบาลนะคะ ที่เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะ อย่างบีนะคะ ก่อนหน้าที่บีจะมานอนที่โรงพยาบาลนะเพื่อนๆ บีก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทูนนะคะ ซึ่งว่าอันนั้นก็จะเชี่ยวชาญทางด้านการตรวจภายใน การขูดมดลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ บีก็ไปที่นู่นมานะคะ บีก็ไม่ได้เสียเงินเหมือนกัน เพราะว่าโรงพยาบาลนี้เช็คเจอนะคะ เช็คเจอตอนที่เราเข้า TC สแกนว่าเรามีถุงน้ำที่มดลูกอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยทำใบส่งตัวนะคะ เราก็เลยไปที่โรงพยาบาลทูนเอาใบส่งตัวไป เขาก็จัดการนะคะ ค่อนข้างที่จะเร็วมากนะ เขาก็จัดการตรวจภายในเรานะคะ แล้วก็เช็คดูเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะรักษายังไงต่อไปนะคะ ก็ได้นัดมาวันที่ 10 นะคะ 10 มกรานะคะ ของเดือนนี้ ซึ่งบีไปมาแล้วนะคะ บีไปขูดมดลูก บีไปเจาะถุงน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แฟนบีก็รับกลับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บีก็มานอนที่โรงพยาบาลนะคะ ในวีนนะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นคนละที่นะคะ แยกกันนะคะ ซึ่งสองที่นะคะ รักษาดีเหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็ไม่ได้เสียเงินเลยนะคะ ก็มันก็เป็นความโชคดีของเรานะคะ เจอคนดี เจอคุณหมอดีนะคะ ที่เราก็จะรักษาแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะไปตามนัดคุณหมอให้มันตรงเวลา แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ บีก็ได้นำความรู้นะคะ เป็นประสบการณ์ของบีเองเนาะ ที่บีได้ไปเจอมานะคะ เอามาเล่าต่อสู่เพื่อนๆฟังนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบมีข้อมูลอยากสอบถามอะไรอย่างนี้ก็ถามมาได้ แต่ว่าคำตอบเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของบีนะคะ ซึ่งแต่ละคนอาจจะเจอประสบการณ์ไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันในทุกๆกรณีนะคะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าอาการป่วยนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วก็การรักษาพยาบาลนะคะ เป็นยังไง ได้เสียเงินไหมนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เขียนแนะนำนะคะ หรือว่าสอบถามกันมานะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่ๆค่ะ ก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ ประสบการณ์นะคะ ความรู้กันนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.